สวัสดีค่ะ อยู่กับ NINI ไร่ณิลชาอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ก็มีเมนูฟักทองนึ่งแล้วก็ไข่นึ่งมาฝากทุกคนค่ะ เป็นเมนูที่ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีนะคะ หากใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนัก ต้องการเมนูที่ทำให้อิ่มท้อง ฟักทองก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าเขามีกากใยเยอะนะคะ แล้วก็น้ำตาลต่ำนั่นเองค่ะ และที่สำคัญก็คือหากเบื่อฟักทองแก่แล้วที่มีความหนึบ แล้วก็โอ๊ยไม่อยากกินแล้วอะไรแบบนี้ที่แบบ เออเราต้องคุมอาหาร แต่ว่าอยากอยากที่จะกินของอร่อย แต่ว่าอยากจะเป็นเมนูเดิม แต่เปลี่ยน เอ่อ รสสัมผัสไปนิดนึง จากความหนึบๆ ก็เปลี่ยนมาเป็น เคี้ยวได้อร่อยขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ก็ฟักทองอ่อนนั่นเองค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เปลี่ยนรสสัมผัสจากความหนึบๆนะ ทานง่าย เด็กก็ชอบทานค่ะ น้องน้ำแข็งก็ชอบมากๆเลยนะคะ ฟักทอง จะนำมาผัดหรือนำมาแกง นำมานึ่งก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ก่อนอื่นเราได้มาเราก็จะนำเขามาล้างก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาผ่าแล้วก็เอาไปใส่ซึ้งนึ่งค่ะ ฟักทองนี้ซื้อมาร้านนี้คือเนื้ออร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อแน่นนะคะ อร่อยมากนี่เลยค่ะ ว้าว ฟักทองอ่อนนี่นำไปแกงเลียงหรือว่า เป็นเมนูแกงหน่อไม้ก็คืออร่อย อร่อยไม่แพ้ฟักทองแก่เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองฟักทองอ่อนนะ นี่แนะนำเลยค่ะ เขาอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นผ่าสีค่ะ แบบนี้เลย เราก็จะได้แบบนี้ เพื่อที่เขาจะได้สุกง่ายๆนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อ แล้วก็ใส่ฟักทองของเราลงไป เรียงให้เรียบร้อยนะคะ นำไปตั้งเตาอย่าลืมเปิดแก๊สนะคะ นี่ก็จะใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ไข่นึ่งจะทำให้ปอกง่ายกว่าเวลานำไปต้มนะคะ นี่เลยค่ะ ฟักทองสุกแล้วค่ะ เราก็จะได้แบบนี้เลย น่าทานมากๆเลยนะคะ สีเหลือง โอ้โห ชวนหิวเลยค่ะ แล้วก็กินกับไข่ต้ม จะใส่ซอสลงไปด้วยก็ได้นะคะ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ